เจ้าแมวน้อยไปไหนครับแมวน้อย วันนี้น้องแบ็คมาซอยพอขายที่นอนนะพี่น้อง อยู่ร้านที่นอนแพรวพราวนะครับ หรืออะไรวะ แบ็คเบ๊ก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  ตกใจยังลูก พี่น้องครับเกียกกิ่งจนม่อมมาเลยโอ้โหเลอะเทอะมาเลยหนูอ่ะ หืม เช็ดตัวก่อนเขาเช็ดตัวก่อนเขาล้านนะลูกเด้อเขาห้องเด้อ ไปไหน ไหนครับ หนุ่มน้อยโกโก้เอ้ยหนุ่มน้อยแบ็คเอ้ยว่าไปลูกว่าไปถนนลูกถนนถนนแบ็คแบ็คมาบ่ นี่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  ไปเสียวอ่ะ เสียวพี่น้องครับเดี๋ยวพาตรงแบ็คไปนี่ร้านก็ ว่าเอาหรือเปล่าลูกอยู่มาชอบมาเล่นกลางถนนเปล่า อ้าว ยิ้มไปกล้องยิ้มไปกล้องเร็ว ไปถนนแล้วพอเสียวว่ะ เออ วันนี้ผมเป็นพ่อค้าร้านที่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ที่นอนใหม่ๆ เชิญมาร้านที่นอนแพรวพราวได้ครับ บ้านทุ่งทรายเทศบาลตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรครับ ในบ่โลกจะไปคดรถปนกก็โลก หนึ่งแบก จอมดื้อ ไปทางไหน เดินไปทางไหน ชอบไปหายางเล่นอยู่ข้างๆร้านนี่แหละพี่น้องครับ หนุ่มแบ็ค มาหาหมอครับไทยหรือเปล่าพี่น้องไม่แน่ใจเลย หนุ่มแบ็ค ไปถนนนะลูกไปถนน อ่ะกลับกลับร้านนะลูกไป รถเยอะลูกไปลูก โอ้กันยางมาถนนคือเก่ารถสิบล้อมาลูกมานี่ <laughs> บ่เอาบ่เอาลูกบ่เอา บ่เสียว รถสิบล้อมา เอ้ยบ่เอาบ่เอาลูกบ่เอาเออแบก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 พอเจ็บแล้วลูก ไปไปหายางเหลืออยู่ในร้านเขาไปดอกไป เอาเร็ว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 ไปไป เออเออพอเจ็บพอเจ็บ หนุ่มแบ็คหนุ่มแบ็คเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว ว่าต้องไปข้างถนนนะลูกเสียรถเยอะ ไปไปร้านที่นอน สงสัยจะไปหาหม่องขับไทยเลยพี่น้องครับ หนุ่มแบ็ค ไปไปไปข้างล่างหน้าไปลูกไป มาทำมา เริ่มเป็นหนุ่มแล้วพี่น้องเริ่ม อยากส่งอยากสิเที่ยวแล้วเขานี่ เอามาไว้ร้านที่นอนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนพี่น้องครับมาเจอเจ้าถิ่นต้อนรับเลย <laughs> เจอแมวใหญ่แมวผูใหญ่ครับตัวดำขาว ไล่ฟัดเอา เมื่อคืนก็สี่ทุ่มกว่าพี่น้องสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มก็เข้าบ้านครับเมื่อคืนผมก็ผมก็จับตาเบิ่งเขาอยู่ดอก ไปเขายางเล่น ตาอยู่หลังร้านเลยนะครับ เรากาจะไปทางไหนลูกต่อลูก อ่ามาหาขับไทยนั้นบริเวณบ้านเพิ่นเด้ ตามไปบ้านเขาลูกไป เนาะ ลูกมาไปกวนเพิ่นลูก ไปหลังร้านหลังร้านไปลูกไปไป ในครั้งที่สามนี่พ่อเอาหนึ่งกลับนี่ สงสัยสิเข้าห้องน้ำบ่หรือไง พอ เอาลูกไป จะไปล้างร้านบ่ลูกไป ไปล้างร้านบ่ ไปล้างร้านที่นอนบ่ลูกไป อ้าวจะพอเบี้ยกระเป๋าตังค์ก็จะเอา พี่น้องขออนุญาตเอากระเป๋าตังค์ไปไว้ ในห้องกับพี่แพ้พี่เผาครับ จับตาเบิ่งจะไอ้ เจ้าแบกจะไปทางไหน เอาเราฝากฝากกระเป๋าตังค์ให้ลูก เอ้าเจออะไรนี่เจอโกโก้ด้วย โกโก้มา มานอนเฝ้าทั่วนักกินมาลูกฮะ ไม่ใช่หมาใช่หมูเป็นหมูแล้วนี่ บ่ไปใส่มาใส่นอนเฝ้าแต่สวยนักกิน มีแต่บวมไปหนาแบบโกโก้ลุง มันจะแบกกันครับพี่น้อง นี่ครับที่นอนใหม่ๆที่นอนสวยๆครับพี่น้องครับ ที่นอนขนาดสามฟุตครึ่งแปดนิ้วครับ ห้าฟุตแปดนิ้วหกฟุตแปดนิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ พาเจ้าแบกเจ้าโกโก้พี่แพ้วพี่พามาอยู่ร้านที่นอน แค่พาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้องครับมันอยู่ยากเลยละครับนี่ มีแต่ผืนงามๆเลยพี่น้องครับเด้อมาปีใหม่เนี่ย โอ้แต่ก็เงียบเชียบอีหลีพี่น้องครับ โอ้เปิดร้านมาสิบเอ็ดมื้อแล้วพี่น้องเงียบกริบสิบเอ็ด สิบสองมื้อแล้วครับเงียบกริบเลย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแม้วันนี้วันที่สิบแล้วเนาะพี่น้อง โอ้เงียบคักเงียบแน่อีหลีครับ มื้อนี้วันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ยอดการขายที่รับที่นอนนี่ยังนิ่งอยู่เลยครับนี่ เงียบมากบ่เคยเป็นแบบนี้จักเที่ยครับพี่น้องสิบสองมื้อเต็มๆนะครับยังบ่ได้ยังขายยังบ่ได้จักผืนนี่ โอ้เฮ็ดจั่งใดล่ะครับพี่น้องเอ้ย มันเงียบคักเงียบแน่แท้ เฮ็ดจั่งใดสิม้มปีนี้ไปได้เนาะคือเงียบคือเหงาแท้เนาะ นี่ครับ นั่นเดี๋ยวสิทยอยทยอยซื้อของลงร้านเรื่อยๆพี่น้องครับช่วงนี้ก็ เบิดนี่ก็หลายตังค์เติบแล้วจ้ะพี่น้องครับนี่ เบิดนี่ก็หลายหมื่นเติบแล้วพี่น้อง ไปไปเบิ่งกระแบกันเอาพี่ มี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  มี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  มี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 เออ มานั่งเฝ้าอย่างลูก นั่งหลนั่งเฝ้าอย่าง หวาดระแวงอย่างลูก หวาดระแวงอะไรครับ อยู่ข้างถนนเสียงสีดังจักหน่อยพี่น้องครับเด้อ เสียงสีดังจักหน่อยครับ ไปทางไหนลูกไปไปล้างร้านลูกไป เอาลูกไปมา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  มาพอว่าไป โอ้ยนอนเกียกกิ่งอยู่ตรงนี้เก่าติ หาโมงแรงก็กลัวแล้วพี่น้องจะมืดแล้วครับนี่ ไปมืดแล้ว ที่ว่าห่างหายบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อน่ะโดนไอ้ งูกินหางนี่แหละพี่น้องครับ มื้อละห้าหกชั่วโมงมื้อบางมื้อมื้อสิบชั่วโมง ก็เลยพักอันการทำคลิปไปจักหน่อยครับมื้อ บ้านบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นบ้านเพิ่น มามามายังไม่ไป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 หลังบ้านเออพ่อเจ็บแบ็ค พ่อเจ็บด้วยลูก โอ้ยเนาะ ขี้ดื้อครับพี่น้องเอ้ยแมวก็ได้ จ้าจะกัดพ่อซะลูก ไปไปเดินเล่นหลังร้านหลังร้านลงไปเข้าไป เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นหลังร้าน เออ ไปเดินเล่นหลังร้านเราดีกว่า ตะกี้กระหญ้าโหกหกพี่น้องผมมาอยู่ผมก็ตัดให้ครับนี่ ตัดให้พวกเพิ่น ให้ดูสะอาดสะอ้านแปลนหูแปลนตาเลยครับยังมาแรงกับผ้าหมาผ้าแมวมาหายางเล่นแถวนี้แหละพี่น้อง เจ้าของมาหายางเล่นครับ ร้านที่นอนแพรวพราว หน้าก็เริ่มโป่งแล้วครับพี่น้อง โป่งขึ้นใหม่มาเรื่อยๆครับ ดูแบบชิวๆอยู่แบบบ้านๆเนี่ยพี่น้องดีครับบรรยากาศดีมาก ผมชอบที่ว่าเขาล้างร้านที่นอนเป็นที่กว้างๆแบบนี้ครับบ่ได้วุ่นวายผู้ใด ใช้ชีวิตชิวๆสบายๆ ครับผมก็เป็นทุ่งนาพี่น้องครับ เขียว ถึงสีเหลืองอันเขียวเหลืองๆอ่อนๆพนละพี่น้องครับ ทุ่งนา นี่ครับบรรยากาศกับ สงบเงียบชิวๆครับพี่น้องบ่วุ่นวายกับผู้ใด เอาพระท่านพ่อจะพ่อจะจบคลิปดิ ให้พ่อจบคลิปไป แบ็ค เบิ่งอหย่างคือเบิ่งคักเบิ่งแหน่แท้ลูก หืม จอมดื้อมาอยู่ไสก็ถือที่เขากัดเอา ครับบอกละบอกละไอ้บอกอัน เอฟ ซี บักลาปะผมจบคลิปก่อนนะครับเด้อ ป้าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยคิดฮอดกันมาเนาะครับบอก เอฟ ซี บักลาที่ลูก ช่องพ่อผมโดนงูกินหางอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยมื้อนี้ก็โดนไปสามชั่วโมงแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ยังบ่ผ่านกับเพิ่นน่ะพี่น้องสู้ต่อไปครับ โอเคไหมลูก โอเคยังครับ พี่น้องเอ้ยครับ ความสุข แต่ดีดีดีอย่างหนึ่งแมวพี่น้องเวลาเขาไม่เกลียดกิ่งแต่ก่อนเขาจะเข้าบ้านเขาจะเลียตัวเขาสะอาดสะอ้านนี่ครับ เข้าบ้าน เอาเบิ่งอย่าง อะไรครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ